เอาละครับกราบสีผมมาพบกับเราผมระดับนิยายตับปบขัดรอบพสวรรค์นะผม วันนี้เป็นตอนที่ 2169 ถึงตอนที่ 2170 นะครับผมเอาละครับเพิ่มการติดตามผมไปรับชมรับฟังเรื่องราวต่อจากเมื่อวานได้ดีกว่าครับ ตุ้มเย่เทียนได้ทำการโจมตีทันทีและแสงสีทองอันไร้สิ้นสุดของเขาก็ได้กระแทกเข้ากับบรรพบุรุษระบางขั้นหกเหล่านี้ให้ลอยขึ้นไปบนอากาศในทันทีและมีแม้แต่บรรพบุรุษระบางขั้นที่หกที่ได้ถูกกระแทกหายไปด้วยการโจมตีเพียงแค่ครั้งเดียวร่างกายของพวกเขานั้นต่างก็แตกสลายแต่แน่นอนว่าเย่เทียนไม่ได้ทำการสังหารพวกเขาเพราะท้ายที่สุดแล้วนี่คือภูมิภาคตรงเทียนด่วนหากเขาทำการสังหารบรรพบุรุษบางขั้นหกเหล่านี้บางทีบรรพบุรุษบางขั้นเจ็ดกึ่งขั้นอาจจะทำการเคลื่อนไหวก็ได้ดังนั้นเขาจะทำเพียงแสดงความแข็งแกร่งของตัวเองออกมาเท่านั้นบรรพบุรุษดำบันเหล่านี้ที่รับบาดเจ็บเล็กน้อยได้แสดงสีหน้าที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัวออกมาพวกเขานั้นมีความเข้าใจอย่างชัดเจนว่าเย่เทียนนั้นทำการเมตตาพวกเขาไม่เช่นนั้นพวกเขาก็คงจะไม่รับบาดเจ็บเล็กน้อยเช่นนี้ทักษะที่เขาใช้คือทักษะปรมาจารย์ที่ดำปานในขอบเขตเพียงสุดเขาได้ทำการศึกษาบริสุทธิ์ไปถึง 365 ประเภทแล้วบรรพบุรุษแห่งเต่าที่ในเคยขั้นสูงของบรรพบุรุษบางคดี6ได้เข้ามาด้วยความหวาดกลัวเพราะท้ายที่สุดแล้วรากฐานกระเพาะของบรรพบุรุษเต่าผู้ดีก็สูงกว่าเย่เทียนดังนั้นเขาจึงสามารถมองเห็นความลึกลับเล็กๆน้อยๆของแสงสีทองอะไรที่สุดตาดังนั้นเขาจึงได้ค้นพบว่าแสงสีทองอะไรที่สุดนั้นแท้จริงแล้วประกอบไปด้วยวิธีสุดทั้งหมด 365 ประเภทเย่เทียนไม่ได้ทำการตอบกับอะไรแต่เขาได้กล่าวขึ้นมาว่าพวกเจ้ายังอยากจืดจางข้าถึงไปข้าเพียงจะทำการส่งลูกศิษย์เข้าไปในแดนแสงสีทองเท่านั้นซึ่งข้าไม่ต้องการจะเป็นศัตรูกับพวกเจ้าแม้แต่น้อยใบหน้าของบรรพบุรุษแห่งเตาหลายคนรู้สึกหดหู่แต่พวกเขาก็ไม่กล้าที่ทำการเคลื่อนไหวต่อไปด้วยรากฐานกระเพาะของเย่เทียนและการโวดาวิริยสุดมากถึง 365 ประเภทแต่หากเขาใช้พลังโจมตีทั้งหมดในการโจมตีจริงๆมันนั้นก็เพียงพอที่สามารถสังหารพวกมันได้ในทันทีและในภูมิภาคตรงเทียนดวนทั้งหมดมีเพียงคนเดียวเท่านั้นที่สามารถจัดการกับเย่เทียนได้นั่นก็คือบรรพบุรุษระบางขั้นเจ็ดกึ่งขั้นบรรพบุรุษแห่งเตาชนชิงแม้ว่าบรรพบุรุษแห่งเตาชนชิงจะไม่ใช่ผู้แข็งแกร่งที่สุดภายในภูมิภาคตรงเทียนดวนแต่ในตอนนี้เขาก็เป็นบรรพบุรุษบางขั้นเจ็ดกึ่งขั้นที่ถือว่าอยู่ในขอบเขตสูงสุดและตัวฮองดูภายในภูมิภาคตรงเทียนดวนหากบรรพบุรุษแห่งเตาชนชิงทำการขึ้นไป เขาจะสามารถสังหารเย่เทียนได้อย่างแน่นอนแต่อย่างไรก็ตามพวกเขาไม่ต้องการที่จะรบกวนบรรพบุรุษแห่งเตาชงชิงดังนั้นพวกเขาจึงได้ทำการหยุดการเคลื่อนไหวและยอมรับพฤติกรรมของเย่เทียนเป็นอย่างที่เขาคิดจริงๆด้วยส่วนอี้ได้จ้องมองไปเย่เทียนและได้คิดกับตัวเองเธอนั้นได้ทำการคาดเดาตลอดเวลาว่าอาจารย์ของเธอสามารถเข้าใจวิธีสุดได้ถึง365ประเภทจริงๆและยังได้ควบแน่นผลแห่งตาดาบที่เก้าขึ้นมาด้วยกันและตอนนี้ดูเหมือนว่ามันจะเป็นความจริงไม่เช่นนั้นความเห็นของเขาก็คงจะไม่น่าสะพรึงกลัวขนาดนี้ในบัดนี้แม้แต่พระพุทธเจ้าในขอบเขตขั้นสูงของบรรพบุรุษจำบังขั้นที่6ยังได้กล่าวขึ้นมาเช่นนั้นดังนั้นการที่เขาสามารถเข้าใจวิธีสุดได้ถึง365ประเภทนั้นมันจึงแท้แน่นอน100%ในข้อนี้เธอรู้แจ้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วเอาละเข้าไปได้แล้วเย่เทียนได้กล่าวขึ้นมาขอบคุณท่านอาจารย์ที่ทำการช่วยเหลือส่วนอี้ได้ทำการเดินทางเข้าสู่ดินแดนเสทองให้ทันทีส่วนเย่เทียนนั้นก็แค่ทำการลอยคออย่างเงียบๆเพื่อทำการฝึกฝนต่อไป บรรพบุรุษเต๋าคนอื่นก็กำลังรอคอยอยู่ในที่ห่างไกลพวกเขานั้นไม่กล้าอยู่ใกล้กับเย่เทียนณดินแดนเสทองหลังจากเข้าสู่สถานที่แห่งนี้แล้วส่วนอี้ก็ได้แสดงพลังอันไร้เทียมทานของเธอออกมาให้เห็นพอถึงอย่างไรก็ตามเธอก็เป็นผู้ตนที่กลับชาติมาเกิดเธอนั้นเคยเป็นบุตรแห่งเต่าในชีวิตก่อนของเธอแม้ว่าภายในปัจจุบันเธอจะเป็นเพียงบุตรแห่งบังขั้นที่3แต่เธอก็เชี่ยวชาญเป็นสุดมากกว่า300ประเภทและยังได้สร้างทักษะปรมาจารย์ที่ดำปันในขอบเขตความสมบูรณ์แบบขึ้นมาเป็นจำนวนมากโดยทักษะปรมาจารย์ดังกล่าวมันก็ได้กลายเป็นทักษะปรมาจารย์ที่ดำปันในขอบเขตที่สมบูรณ์แบบระดับสูงสุดอีกด้วยแม้แต่บรรดาประสิทธิ์ที่ทำเข้าใจเพียงสุดมากถึง100ประการถ้าหากต้องมาพบกับเธอพวกเขานั้นจะถูกสังหารลงในไม่กี่วินาทีส่วนอี้ได้ทำการสังหารไปทั่วทุกที่ทุกทางในดินแดนสีทองและถ้าหากเธอพบกับเซนสีทองเธอจะทำการคว้ามันไปในทันทีใครก็ตามที่กล้าแย่งชิงมันไปพวกมันจะถูกเธอฆ่าตายในทันทีในเวลานี้ส่วนอี้ได้ทำการดูดซับแสทองจำนวนหนึ่งเพื่อที่เธอจะสามารถเข้าใจวิธีสุดประเภทหนึ่งขึ้นมาและเมื่อพลังงานของมันหมดลงเธอก็จะทำการค้นหาแสทองอันไปหลังจากทำการดูดซับแสทองพิเศษตอนนี้ความสามารถในการเข้าใจของเธอนั้นก็เพิ่มขึ้นมาหลายหมื่นเท่าดังนั้นเธอจึงมีความหวังอย่างยิ่งที่จะสามารถเข้าใจวิธีสุดได้1-2ประเภทอีกครั้งแต่แน่นอนว่าโดยหลักแล้วเธอได้รับแสงสีทองมากเพียงพอเมื่อเวลาผ่านไป ส่วนนี้ก็ทำการเก็บเกี่ยวเฉพาะเศษทองเท่านั้น ส่วนทรัพยากรอื่นๆนั้น เธอไม่ได้สนใจแม้แต่น้อย เพราะท้ายที่สุดแล้วทรัพยากรอื่นๆในดินแดนสีทองนั้นถือว่ามีอยู่ทั่วไป มันอาจจะมีค่าเป็นอย่างมากสำหรับอาวุธกำบังขั้นที่3คนอื่น แต่สำหรับส่วนที่แล้ว เธอไม่ได้เห็นทรัพยากรเหล่านี้อยู่ในสายตา หลังจากเวลาผ่านไปนานพอสมควร ดินแดงเจดีย์ทองก็ได้ปิดตัวลงบางพุทธบังขั้นที่3ต่างก็ถูกเคลื่อนย้ายออกมา โดยเราก็รังขนาดใหญ่บางพุทธบังขั้นที่3นั้นแต่ไม่รับอนุญาตให้อยู่ในดินแดนเจดีย์ทองอีกต่อไปข้ากลับมาแล้วท่านอาจารย์ส่วนอีเดินทางออกมาและตรงไปหาเย่เทียนในทันทีเอาละไปกันเถอะเย่เทียนได้ออกเดินทางพร้อมกับส่วนอีสิ่งไม่มีใครสามารถหยุดยั้งเขาได้หลังจากที่กลับมายังนิกายของตัวเองส่วนอีก็ได้ทำการปิดการฝึกฝนในทันทีเพราะท้ายที่สุดแล้วเธอได้ทำการดูดซับแสงสีทองไปเป็นจำนวนมากและผลลัพธ์ของมันยังคงอยู่ดังนั้นเธอจึงอยากจะใช้โอกาสนี้เพื่อทำการศึกษาเบื้องสุดต่อไปดังนั้นเธอจึงไม่สามารถเสียโอกาสนี้ไปได้หลังจากผ่านไปช่วงเวลาหนึ่งส่วนอีก็ได้ใช้ผลลัพธ์ของแสงสีทองจนหมดเราได้ทำการศึกษาวิทยาสุดเพิ่มมาอีก2ประเภทในขณะนี้เราได้ทำความเข้าใจวิทยาสุด365ประเภทเป็นที่เรียบร้อยแล้วเหลือเพียงสุดเพียงแค่อีก2ประเภทเท่านั้นไม่เสียมันควรจะพูดได้ว่าในตอนนี้เราเหลือเพียงวิทยาสุดเพียงแค่ประเภทเดียวเพราะเพียงสุดประเภทสุดท้ายของเรานั้นสามารถแทนที่ด้วยวิทยาสุดของเราเองได้ส่วนอีที่กล่าวภายในใจนางรู้ดีว่าวิทยาสุดประเภทที่364นั้นมันยากแค่ไหนมันยากยิ่งกว่าวิทยาสุดประเภทที่เธอเคยทำการศึกษามาก่อนหน้านี้หลายเท่าครั้งต่อไปที่แดนเชทองจะเกิดขึ้นก็คือหลังจากนี้10 ล้านทุกดำปันดังนั้นเธอจะต้องรอถึง10 ล้านทุกดำปันก่อนถึงจะสามารถเข้าสู่ดินแดนเชทองขั้นต่อไปได้ประเด็นสำคัญก็คือแสงสีทองเหล่านั้นอาจจะไม่ได้ประโยชน์สำหรับเธอเสมอไปดังนั้นเธอจึงไม่สามารถคาดหวังกับแสงสีทองในดินแดนสีทองได้และวิธีการที่ดีที่สุดของเธอก็คือจะต้องหาวิธีอื่นเพื่อทำการศึกษาเป็นสุดประเภทที่364ค่อยๆทำการศึกษามันก็แล้วกันเพราะมันไม่ได้มีทางเลือกอื่นในเวลานี้ส่วนอี้ได้กล่าวภายในใจของตัวเองและในตอนเย่เทียนแม้ว่าเขาจะอยู่ในช่วงปลายของขอบเขตขั้นกลางแต่มันไม่ได้มีเพียงสาเหตุหลักของการขาดแคลนทรัพยากรเท่านั้นแต่เหตุผลที่สำคัญที่สุดก็คือการที่เขาจะสามารถเข้าสู่ขอบเขตขั้นสูงของบรรพบุรุษบังคับที่6ได้นั้นมันยากกว่าขอบเขตขั้นกลางของบรรพบุรุษบังคับที่6มากถึง10 เท่าแต่นั้นเย่เทียนจึงไม่รีบร้อนที่จะทำการยกระดับในตอนนี้เขาต้องใช้เวลานานไปอย่างมากเพื่อที่จะทำการศึกษา เต่าต้นกำเนิดให้ได้เสียก่อนการที่จะศึกษาเต่าต้นกำเนิดนั้นไม่จำเป็นจะต้องรอให้รากฐานกระทำเพาะไปถึงขอบเขตสูงสุดของบรรพบุรุษบางขั้นที่6แต่การศึกษาเต่าต้นกำเนิดนั้นมันยากเกินไปเพื่อที่จะสามารถยกระดับไปสู่ขอบเขตสูงสุดของบรรพบุรุษบางขั้นที่6มันจะต้องทำความเข้าใจไปอย่างมากถึงจะสามารถยกระดับรากฐานการเพาะได้จากนั้นพวกเขาจึงจะสามารถเข้าใจเต่าต้นกำเนิดได้ง่ายยิ่งขึ้นและยิ่งไปกว่านั้นบรรพบุรุษแห่งเต่าเรานั้นแต่ไม่สามารถทำการเข้าใจปานแม้กระทั่งไปถึงขอบเขตสูงสุดของบรรพบุรุษบางขั้นที่6ดังนั้นไม่จำเป็นจะต้องพูดถึงการทำความเข้าใจเต่าต้นกำเนิดแม้แต่น้อยหากเปรียบเทียบคำจาในการบ่มเพาะไปถึงขอบเขตสูงสุดของบรรพบุรุษบางขั้นที่6ว่ามันคือระดับที่1ความยากในการศึกษาเต่าต้นกำเนิดนั้นมันคงจะอยู่ในระดับที่100แต่แน่นอนว่าแม้ว่าคุณจะสามารถศึกษาเต่าต้นกำเนิดได้แล้วก็ตามแต่ถ้าหากคุณต้องการจะกลายเป็นบรรพบุรุษบางขั้น7ถึงขั้นนั้นคุณก็ยังต้องทำการใช้ทักษะปรมาจารย์ของเต่าต้นกำเนิดเพื่อที่จะใช้เต่าต้นกำเนิดในการทำลายพันธนาการขอบเขตและในขณะนี้เย่เทียนไม่ได้มีทักษะการบ่มเพาะของเต่าต้นกำเนิดแต่เมื่อเขามีโอกาสได้รับเทคนิคการบ่มเพาะดังกล่าวมาจากพลังอื่นๆแต่เขาอาจจะไม่สามารถได้รับมันได้แต่ประเด็นสำคัญก็คือเขาต้องถามกับสนอีว่าเธอนั้นมีมันหรือไม่แต่อย่างไรก็ตามในตอนนี้เขาต้องทำการศึกษาเต่าต้นกำเนิดให้ได้เสียก่อนแล้วค่อยทำการพูดคุยเรื่องนี้กับส่วนอีในภายหลังหากเย่เทียนต้องการทำเข้าใจเต่าต้นกำเนิดโดยปกติแล้วมันเป็นไปไม่ได้เลยที่เขาจะทำการฝึกฝนปานอย่างไร้วิธีการแต่เย่เทียนที่หยิบชิ้นส่วนของต้นไม้แห่งเต่าที่แท้จริงออกมาเพื่อทำการทำเข้าใจได้ทำการฝึกฝนปานภายใต้พลังงานของต้นไม้เต่าที่แท้จริงความรุนแรงของแรงสุดต่างๆของเย่เทียนเริ่มเกิดการวินาการและรอมรวมเข้าด้วยกันแต่แน่นอนว่านี่ไม่ใช่การรวมที่แท้จริงมันเป็นเพียงแค่การอนุมานการรอมรวมบนต้นทุ่มนั้นและเต่าต้นกำเนิดนั้นก็เป็นเต่าที่ทรงพลังยิ่งกว่าซึ่งมันได้เกิดขึ้นมาจากการอนุมานและการรอมรวมดังกล่าวซึ่งมันได้อยู่เหนือเต่าเวียงศึกไปอย่างมากหากไม่มีต้นไม้แห่งเต่าที่แท้จริงมันก็ไม่สามารถบรรลุกระบวนการการอนุมานที่ชัดเจนขนาดนี้ได้เมื่อเวลาผ่านไปพลังงานของต้นไม้แห่งเต่าที่แท้จริงก็ได้หมดไปมันนั้นได้กลายเป็นกิ่งไม้ธรรมดาไม่ได้มีผลลัพธ์พิเศษต่อไปนี่มันยากเกินไป แม้ว่าจะมีกิ่งไม้ของต้นไม้เต๋าที่แท้จริง แต่ผลลัพธ์ของมันนั้นก็ธรรมดามากเกินไป เย่เทียนได้ทำการคิดกับตัวเอง แต่อย่างไรก็ตามนี่มันยังเกี่ยวข้องกับความปรารถนาของเย่เทียนที่จะสามารถเข้าใจเต่าต้นกำเนิดระดับที่9ขึ้นมาหากเขาทำเข้าใจเต่าต้นกำเนิดเพียงแค่ครั้งแรกมันคงจะง่ายดายไปอย่างมากแต่ถ้าหากเขาต้องการที่จะเข้าใจเต่าต้นกำเนิดระดับ9ราคาที่เขาต้องจ่ายนั้นจะสูงไปอย่างมากยกตัวอย่างเช่นถ้าหากเขาได้ใช้ต้นไม้แห่งเต่าที่แท้จริงต้นโปดที่เขารับมาในครั้งนี้มันก็ยังคงไม่สามารถเข้าใจเต่าต้นกำเนิดระดับที่9ขึ้นมาได้แต่อย่างไรก็ตามเย่เทียนสามารถทำการคัดลอกต้นไม้เต่าที่แท้จริงแต่กระบวนการคัดลอกนี้มันช้าไปอย่างมากเพราะอย่างไรก็ตามต้นไม้เต่าที่แท้จริงนั้นมันมีระดับที่สูงมากเกินไปและมันต้องใช้ทรัพยากรและเวลาจำนวนมากในการคัดลอกต้นไม้เต่าที่แท้จริงขึ้นมาเวลาได้ผ่านไปช้าๆเย่เทียนได้ใช้เวลามากกว่า 10,000 ยุคดึกดำบรรพ์ก่อนถึงจะสามารถคว้าวิญญาณต้นไม้เต่าที่แท้จริงขึ้นมาได้เนื่องจากเขาไม่เคยเห็นต้นไม้เต่าที่แท้จริงที่มีความสมบูรณ์แบบเขาจึงไม่สามารถคัดลอกต้นไม้ที่แท้จริงของมันได้เขาสามารถคัดลอกได้เพียงกิ่งก้านสาขาของมันเท่านั้นเมื่อเวลาผ่านไปเย่เทียนก็ได้ใช้กิ่งไม้เต่าที่แท้จริงดังกล่าวเพื่อทำการศึกษาด้วยฝนเต่าต้นกำเนิดตราบใดที่เขาไม่ทำการยกเลิกกิ่งไม้เต่าต้นกำเนิดมันนั้นก็จะไม่สลายหายไปผลลัพธ์ของมันถือว่าโอเคซึ่งเราสามารถทำความเข้าใจในวิธีนี้ต่อไปได้เย่เทียนได้กล่าวขึ้นมาด้วยความพึงพอใจและเวลาก็ได้ผ่านไปอย่างรวดเร็วในชั่วพริบตาหลายล้านยุคดึกดำบรรพ์ก็ได้ผ่านไปเย่เทียนได้ใช้ชิ้นส่วนของต้นไม้เต่าที่แท้จริงจนหมดและมันไม่ยังเหลือผลลัพธ์และพลังงานอีกต่อไปหลังจากนั้นเย่เทียนก็ยังคงทำการคัดลอกกิ่งไม้ของเต่าที่แท้จริงต่อและยังคงทำการศึกษาด้วยผลต่อไปซึ่งด้วยวิธีนี้แม้ว่าต้นไม้เต่าที่แท้จริงจะหมดประสิทธิภาพไปแล้วแต่เย่เทียนก็สามารถคัดลอกมันขึ้นมาใหม่ได้เพื่อที่เขาจะสามารถทำการศึกษามันได้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าและก่อนที่จะรู้ตัวเวลา10 ล้านยุคดึกดำบรรพ์ก็ได้ผ่านไปในวันนี้ดินแดนเสทองได้ถูกเปิดขึ้นมาอีกครั้งและส่วนนี้ก็ได้เข้าสู่ดินแดนเสทองอีกครั้งโดยยังคงทำการกวาดล้างทุกสิ่งทุกอย่างในเวลานี้บรรพบุรุษเดิมบรรขั้นที่6ของภูมิภาคตงเทียนหยวนนั้นรู้สึกไม่พอใจไปอย่างมากเพราะท้ายที่สุดแล้วส่วนที่เดินทางเข้ามาอีกครั้งซึ่งมันไม่ยุติธรรมต่อบรรพบุรุษบรรขั้น3คนอื่นแต่บรรพบุรุษบรรขั้น3เหล่านั้นไม่สามารถชนะส่วนอีได้และบรรพบุรุษบรรขั้น6เหล่านี้ก็ไม่สามารถชนะเย่เทียนได้ดังนั้นพวกมันจึงไม่สามารถทำอะไรได้และเป็นไปไม่ได้ที่ว่าเขาจะสามารถเดินทางไปหา บรรพบุรุษแห่งเต๋าชนชิงโดยเรื่องเล็กน้อยเช่นนี้แต่พวกเขาจึงได้แต่แอบรำคาญเท่านั้นยังล้มเหลวอยู่อย่างนั้นเหรอส่วนนี้ถึงกับขมวดคิ้วหลังจากที่เธอออกมาจากดินแดนเจทองและทำการฝึกฝนด้วยผลลัพธ์ของแสงสีทองเป็นเวลาหนึ่งแต่เธอก็ยังไม่สามารถเข้าใจวิธีสูงสุดประเภทที่364ตาราวกับว่าคุณภาพของนั้นแย่ลงกว่าเดิมและแสงสีทองพิเศษในดินแดนสีทองนั้นก็ไม่ได้ช่วยเหลืออะไรเธอมากนักและอาจจะพูดได้ด้วยซ้ำว่ามันไม่ได้มีผลอะไรด้วยซ้ำแม้ว่าเธอจะเดินทางเข้าไปจากดินแดนสีทองได้10 ครั้งเธอก็ไม่สามารถที่จะศึกษาวิธีสุดประเภทที่364ตานี่มันยากเกินไปเราจะต้องใช้เวลาเพื่อทำการฝึกฝนมันช้าๆอย่างนั้นเหรอส่วนอี้ได้กล่าวภายในใจของเธอเวลาได้ผ่านไปอีกช่วงหนึ่งในขณะนี้เย่เทียนนิยมในภูภาคตรงเทียนจัวมานานมากกว่า20 ล้านยุคปัจจุบันแล้วซึ่งมันถือว่าเป็นเวลาที่นานไปอย่างมากและในช่วงเวลาที่นานเช่นนี้เย่เทียนก็ทำการขัดลอกต้นไม้เต๋าที่แท้จริงไปแล้วหลายครั้งและได้พยายามอย่างหนักเพื่อทำการศึกษาพลังงานของมันและในที่สุดเขาก็สามารถเข้าใจรูปแบบต้นกำเนิดของเต่าต้นกำเนิดตาถูกต้องแล้วมันเป็นเพียงแค่รูปแบบมันจะห่างไกลจากการศึกษาเต่าที่แท้จริงนับแสนเท่าแต่อย่างไรก็ตามสิ่งที่เขาทำการศึกษานั้นคือรูปแบบของเต่าต้นกำเนิดระดับกลางแม้มันจะเป็นเพียงรูปแบบแต่พลังของมันก็ทรงพลังไปอย่างมากและมันก็เหนือกว่าเต่าเวียนสุดเต่านั้นไปอย่างมากเช่นกันโดยรูปแบบของเต่าต้นกำเนิดนี้มันคือการรวมของเต่าเรียงสุดมากถึง365 ประเภทซึ่งเราจะเรียกมันว่ารูปแบบของเต่าต้นกำเนิดที่ไร้ขีดจำกัดเพราะท้ายที่สุดแล้วรูปแบบของเต่าต้นกำเนิดที่ไร้ขีดจำกัดก็คือรูปแบบของเต่าต้นกำเนิดขั้นกลางพลังของมันนั้นไม่อาจอ่อนแอไปกว่าเต่าต้นกำเนิดทั่วไปแม้แต่น้อยนอกจากนี้พลังต้นกำเนิดของเย่เทียก็ยังน่าสะพรึงกลัวไปอย่างมากและในตอนนี้เขานั้นได้ทำการเชี่ยวชาญรูปแบบของเต่าต้นกำเนิดที่ไร้ขีดจำกัดแล้วดังนั้นพลังของเขาอาจจะไม่ได้ไปกลัวบรรพบุรุษบางขั้นจะกึ่งขั้นระดับอ่อนแอก็ตามและยิ่งไปกว่านั้นหลังจากที่สามารถเข้าใจพื้นฐานของเต่าต้นกำเนิดที่ไร้ขีดจำกัดแล้วพลังของทักษะปรมาจารย์ที่ดำบรรเวียงสุดท้ายประเภทก็ได้พุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็วมันนั้นสามารถหลอมรวมเข้ากับรูปแบบของเต่าต้นกำเนิดที่ไร้ขีดจำกัดส่งผลให้มันเกิดผลลัพธ์ที่น่าสะพรึงกลัวยิ่งขึ้นน่าเสียดายที่เรายังไม่สามารถเข้าใจเต่าต้นกำเนิดและขอบเขตที่แท้จริงได้แต่หากเราสามารถเข้าใจมันได้อย่างแท้จริงทักษะปรมาจารย์ต้นกำเนิดแห่งชีวิตในขอบเขตเป็นสุดของเรา ก็คงจะถูกวิวัฒนาการขึ้นมาซึ่งพลังของมันจะเพิ่มขึ้นมาจนถึงระดับที่ไม่สามารถจินตนาการได้แต่อย่างไรก็ตามในเวลานี้เย่ถิงรู้สึกพอใจมากแล้วเพราะท้ายที่สุดถ้าหากเป็นผู้ตรงคนอื่นพวกเขาไม่มีความหวังที่จะสามารถเข้าใจรูปแบบของเต่าต้นกำเนิดในช่วงกลางของบรรพบุรุษบางขั้นที่6ตาไม่จำเป็นต้องพูดถึงรูปแบบของเต่าต้นกำเนิดในระดับที่9มันนั้นแทบจะเป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอนในปีต่อมาเย่เทียนก็ยังคงพยายามหลอมรวมรูปแบบพื้นฐานของเต่าต้นกำเนิดที่ไร้ขีดจำกัดเข้าด้วยกันกับทักษะต่างๆของเขาใช้พลังจากรูปแบบเต่าต้นกำเนิดที่ไร้ขีดจำกัดของเขาเพื่อประโยชน์ของตัวเองอย่างแท้จริงณสหพันธ์ตำนานที่ดำปันบรรพบุรุษเต่าได้ทำการเปิดการประชุมและร่างกายเคารพของเย่เทียนก็เดินทางมาในที่แห่งนี้เพื่อเข้าร่วมการประชุมนี้ด้วยในการประชุมดังกล่าวบรรพบุรุษเต่าวูเทียนแห่งสหพันธ์ตำนานจิตบันได้กล่าวขึ้นมาว่าบรรพบุรุษเต่าทุกท่านพระได้รับข่าวมาว่ามีโบราณวัตถุที่ดำบรรที่มีชื่อว่ากองแห่งยนต์เชิญได้ปรากฏขึ้นในทะเลสีดำที่ดำปานในบริเวณใกล้เคียงนี้โบราณวัตถุที่ดำบรรนี้ได้ทำการเปิดฉากการโจมตีอย่างรุนแรงซึ่งมันได้ทำให้บรรพบุรุษเต่าที่มีหลายคนได้ถูกฆ่าตายจากนั้นมันก็ได้หายไปพร้อมกับรอยแตกร้าวนอกจากนี้มันยังมีกองโยนเฉินมากกว่าหนึ่งชิ้นซึ่งโบราณวัตถุที่ดำบรรเช่นนี้ไม่เคยปรากฏตัวขึ้นมาก่อนมันน่าจะเป็นโบราณวัตถุที่ดำบรรที่เพิ่งจะอพยพมาในที่นี้เมื่อไม่นานมานี้บรรพบุรุษเต่าขั้นสูงได้ทำการสังหารกองยงเฉินและพบว่ามันนั้นมาจากภูมิภาคยนเฉินและหลังจากที่มันตกตายมันก็มีของเหลวสีดำชนิดพิเศษอยู่เมื่อของเหลวสีดำเหล่านี้ถูกกลืนกินและได้ถูกขัดเกลามันสามารถเพิ่มระดับความเข้าใจของพวกเราไปสู่ระดับที่ไม่สามารถพิจารณากันได้ผู้ที่ต้องการฝึกฝนเต่าต้นกำเนิดในขอบเขตสูงสุดของบรรพบุรุษทางบางขั้นที่6มันนั้นถือว่าเป็นประโยชน์ไปอย่างมากพวกเขาต่างก็ต้องการค้นหาวัตถุโบราณเช่นนี้หากพวกเราสามารถสังหารกองโยนเชิญชนิดนี้ได้เราก็อาจจะรับของเหลวสีดำพิเศษเหล่านี้ถึงแม้พวกเราจะไม่ต้องการมันก็ตามแต่เราก็สามารถขายมันให้กับอาวุธแห่งเต่าคนอื่นของเหลวสีดำเหล่านี้สามารถนำมาใช้ซ้ำได้หรือไม่หรือว่ามันมีขีดจำกัดอยู่เย่เถียนได้ทำการกล่าวถามบรรพบุรุษเต่าแห่งจุดจบพวกเราไม่รู้เกี่ยวกับเรื่องนี้เพราะท้ายที่สุดแล้วกองโยนเชิญนั้นเพิ่งปรากฏตัวออกมาไม่นานแต่ถ้าหากเราใช้มันมากเกินไป ผลลัพธ์ของมันก็ควรจะได้ลงแน่นอนบรรพบุรุษแห่งเตาอูเทียนได้กล่าวขึ้นมามันไม่มีทางที่พวกเราจะสามารถเดินทางไปได้สวรรค์แห่งเตานั้นเป็นทะเลสีดำอันเงียบสงบที่อันตรายถ้าหากไม่ระวังตัวให้ดีพวกเจ้าก็อาจจะตกตาบรรพบุรุษแห่งเตาชูไปได้กล่าวขึ้นมาอย่างกังวลบรรพบุรุษเตาบูเทียนได้พยักหน้าเห็นดูข้ารู้เรื่องนี้อยู่แล้วดังนั้นจึงเป็นเรื่องดีที่สุดที่พวกเราจะอยากทีมไปยังทะเลสีดำอันเงียบสงบและมันควรจะไม่ไกลเกินไปจากภูมิภาคที่ดำปันหรือใกล้กับภูมิภาคอื่นๆเพื่อที่เมื่อไหร่ก็ตามที่พวกเจ้าเผชิญหน้ากับอันตรายพวกเจ้าก็จะสามารถหลบหนีเข้าไปยังภูมิภาคเหล่านั้นได้นี่เป็นโอกาสที่ดีแต่หากเจ้าสามารถฆ่ากรดวนเชิญเหล่านี้ได้มันก็จะเป็นกำไรอย่างมหาศาลแต่เมื่อกรดวนเชิญหายไปและออกจากพื้นที่แห่งนี้พวกเราจะไม่มีโอกาสที่นี้อีกแล้วข้าพร้อมแล้วบรรพบุรุษแห่งเต่าคนไหนพร้อมที่จะร่วมมือกับข้ามีบรรพบุรุษแห่งเต่าคนหนึ่งได้กล่าวขึ้นมาเย่เทียนจะไม่ทำการร่วมทีมกับบรรพบุรุษแห่งเต่าคนใดเพราะความแข็งแกร่งของพวกเขานั้นอ่อนแอเมื่อเกินไปเขากำลังจะเดินทางไปที่ทะเลสีดำเงียบสงบเพียงลำพังเอาละครับจบไปแล้วผมตอนนี้ค้างอีกแล้วนะครับผมเอาไว้ชมกันตอนวันพรุ่งนี้นะครับว่าเหตุการณ์ขั้นต่อไปนั้นจะเป็นอะไรกันแน่นะครับผมถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยในที่นี้ครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์สมัครสมาชิกมาเป็นครอบครัวเดียวครับของครับ